อาตมาทำผิดอะไร หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม กับการเข้าเฝ้าในหลวงรอเก้าเป็นการส่วนพระองค์ หลวงพ่อเงิน จันทสุวรรณโน หรือพระราชธรรมาภรณ์ เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งนครปฐมอีกรูปหนึ่ง ท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และเป็นบุคคลที่ประชาชน ให้ความเคารพกันเป็นส่วนใหญ่ เป็นพระนักพัฒนา โดยในการพัฒนานั้น ประชาชนก็จะให้ความร่วมมือกันเสมอ งานทุกอย่างจึงสำเร็จลุล่วงได้ดี ท่านได้รับการยกย่องจากประชาชน ว่าเป็นเทพเจ้าแห่งดอนยายหอม กระทั่งเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยเจ็ด มีเรื่องเล่าว่า หลวงพ่อเงินได้รับนิมนต์เข้าไปเจริญพุทธมนต์ในพระบรมราชวัง แต่เมื่อเสด็จออกมาจากวังแล้ว ก็มีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ขับรถตามออกมา พร้อมกับถามว่า หลวงพ่อเงินใช่ไหม ใช่ หยุดก่อน อาตมาผิดอะไร ไม่ผิดอะไรหรอก แต่ในหลวงทรงมีรับสั่ง ให้หลวงพ่อเข้าเฝ้าเป็นการส่วนพระองค์ ไม่ดีหรอก อาตมากระเรอกระร่า เข้าไปจะดูรุ่มร่าม แต่กี้พระองค์ท่านก็พบอาตมา ไม่เห็นว่าจะนิมนต์ ทรงระลึกได้ว่า ใช่หลวงพ่อเงินหรือเปล่า พอแน่พระทัยก็รับสั่งให้กระผมมานิมนต์ กราบทูลท่านได้ไหม จะขอเข้าเฝ้าภายหลังในโอกาสหน้า ขอความเมตตาจากพระเดชพระคุณเถิด พระองค์ทรงรับสั่งให้กระผมมานิมนต์หลวงพ่อ ถ้าพบหลวงพ่อแล้ว นิมนต์เข้าไปเฝ้าไม่ได้ กระผมจะกราบทูลยังไง กระผมจะเสียผู้เสียคนคราวนี้เอง หลวงพ่อนึกว่าเมตตากระผมเถิด หลวงพ่อสงสารนายตำรวจท่านนั้น จึงยอมกลับไปเข้าเฝ้าในหลวง เมื่อในหลวงทอดพระเนตรเห็นหลวงพ่อแล้ว ก็ทรงดีพระทัยมาก เสด็จเข้ามาประทับใกล้ๆ พร้อมกับทรงกราบนมัสการหลวงพ่อ แล้วก็ยื่นพระหัตถ์ทั้งสอง มากุมมือหลวงพ่อไว้ ตรัสว่า ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมานานแล้ว อยากพบหลวงพ่อ อยากรู้จักตัวหลวงพ่อมานานแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงกราบหลวงพ่อ ทรงเรียกหลวงพ่อเหมือนประชาชนทั้งหลาย นี่คือพระราชจริยวัตรของพระบรมโพธิสัตว์ ต่อพระโพธิสัตว์ ผู้อุบัติมาบำเพ็ญบารมี เป็นที่พึ่งแก่สัตว์โลกทั้งหลาย ได้พบแล้วสนทนาวิสาทะกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หรือในหลวงรัชกาลที่เก้า คือพระบรมโพธิสัตว์ หลวงพ่อเงิน คือพระโพธิสัตว์ ขอขอบคุณที่มา เพจอมตะธรรม หลวงพ่อวัดดอนยายหอม ขอบคุณครับ